ฮัลโหล สวัสดีค่ะวูลี่小肥羊นะคะ วันนี้เราจะมา unbox พัสดุกันอีกแล้วนะคะ เย้ ก็คือมีหลายกล่องมากๆเลยนะคะ เรา先开这个吧ห่อมาแบบหนาแน่นมากเลยอะกล่องนี้มันน่าจะเป็นของกินทั้งหมดเลยนะคะ ว้าว มีหลายกล่องมากเลย อันนี้เป็นกาแฟนะคะ มันน่าจะเป็นกาแฟของมาเลเซีย แต่ว่าสั่งมาจากจีน อันนี้คือยา <laughs> 这是什么？啊，茶？ว้าว这么好看。อันนี้คือชานะคะ แบบชงมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน จะเอาไปให้ผู้ใหญ่ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ这个是茶吗？还是อ๋อเชียงควาปิ่ง อันนี้คือเชียงควาปิ่งนะคะ เอ่อ มันเป็นขนมยอดฮิตจากมณฑลยูนนานนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะสอดไส้ดอกไม้ต่างๆ มีดอกกุหลาบด้วย ดอกกุหลาบจะเป็นดอกไส้ที่ยอดฮิตเขาจะมา อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเชียงฮวาปิ่ง ข้างในมันจะใส่เป็นดอกไม้ ดอกกุหลาบ ไส้กุหลาบนะคะ เอ๊ะ这个巧克力吗？你的吧？อ๋อ คาเฟ่好像是 อันนี้กาแฟนะคะ อันนี้เป็นทิชชู่ที่เอาไว้เช็ดหน้าเวลาที่แบบว่าล้างหน้าเสร็จ อันนี้ก็เป็นกาแฟเหมือนกัน ห่อมาแบบลึกลับมากเลย ไม่รู้คืออะไร เพราะว่าสั่งไปหลายอย่างมาก แล้วก็กว่าจะมาส่งก็สองอาทิตย์กว่าแล้ว รอบนี้ขนส่งคือช้ามากๆ โอ้是茶好香หอมมาก มันคือชานะคะ แต่ว่าการห่อมันจะอาจจะดูแบบแปลกๆเหมือนจะ อันนี้ที่ออกกำลังกาย แล้วก็ทิชชู่นะคะ หนักมาก เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้กันต่อเลยนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลย โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ มันคืออุ้ย ข้างในมีทิชชู่เขายัดมาให้ มันคือแบบว่าซองสุ่มขนมนะคะ นี่มันจะมาเป็นกล่องแบบนี้ คือเดี๋ยวเราอ่ะจะกลับบ้านที่กรุงเทพแล้วเราจะเอาไปให้แบบน้องชายกับน้องสาวนะคะ ก็เลยซื้อของขวัญไปให้เด็กๆ แล้วข้างในก็จะเป็นซองสุ่มขนมแบบนี้ แล้วก็มีฝาปิดให้ด้วย น่ารักมาก ให้เป็นของขวัญวันเกิดได้ด้วย ดูสิ เอามาอันนี้นะคะ อันนี้ก็ ให้เด็กๆเหมือนกัน เป็นซองสุ่มขนมเหมือนกัน คนละหนึ่งกล่อง โอ้ย เป็นขนมแบบนี้ อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยกินเหมือนกัน แล้วก็มีน้ำอะไรสักอย่าง พวกล่าเถียวอะไรอย่างเงี้ย มีทุกอย่างเลยนะคะ บอกว่าจะบอกว่าน่ารักมากๆ ถ้าซื้อไปให้แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ฉันว่าเขาต้องชอบมากแน่ๆเลย รอบนี้สั่งมาก็คือเยอะมากๆเลย ค่าส่งแพงมากๆ แล้วก็กล่องสีขาวๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะแกะเป็นคลิปถัดไปนะคะ คิดว่ามันน่าจะเป็นเสื้อผ้าเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเสื้อผ้าให้ทุกๆคนดูกันด้วย เราติดตามเป็นคลิปต่อไปนะคะ